สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ และมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ ผัดซี่โครงไก่ใส่หน่อไม้ดอง ด้วยงบประหยัดสุดๆค่ะ ทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วไปรับชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น เราก็ต้องนำไก่ซี่โครงไก่ค่ะ ซื้อมา1โครงค่ะ 1โครงเราก็พออิ่มนะคะ 1โครงก็8บาทค่ะ แล้วเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อร่อยค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยเลยนะคะ ฝากขอกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างค่ะ จ้ะ เราก็จะเอาซี่โครงแล่ซี่โครงตัวนี้ออกนะคะ แล้วเราก็จะมาสับ ซี่โครงกระดูกอันใหญ่ๆนี่เราสามารถเอาออกได้นะคะ นี่เราก็สับค่ะ สับให้ละเอียดนะคะ เราจะมาคั่วใส่หน่อไม้ดองค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราสับละเอียดแล้วนะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงพริกแกงค่ะ ก็จะมีข่า หอมแดง กะเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ แล้วก็กะเพรานี้แม่เด็ดให้มาจากสวนที่ทุ่งนาค่ะ รสชาติมันจะแตกต่างกันกับที่ซื้อตลาดนะคะ ขึ้นตามธรรมชาติมันจะหอม หอมฉุนดีค่ะ แต่ตามตลาดไม่ค่อยจะหอมเท่าไหร่นะ ส่วนพริกแห้งเราก็จะตาก ที่บ้านเราไม่ได้ใช้ครกหินค่ะ เราจะใช้ครกธรรมดาประจำค่ะ เราจะตำพริกแกงกินเองประจำค่ะ นี่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แม่ให้มาค่ะ เราก็จะมาผัดใส่ไก่ที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ ถ้าซื้อเขาก็สักประมาณ10บาทนะคะ 10 หรือ 20 บาทนะคะ เราลงทุนไม่เยอะเลยเมนูนี้ เราก็จะอิ่มอร่อยได้จานเบ้อเร่อเลยล่ะค่ะ งบประหยัดสุดๆค่ะ ช่วงโควิดนะคะ เรามีอะไรเราก็กินตามนั้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน่อไม้นะคะ ที่เราเอาออกมาจากขวดค่ะ หน่อไม้นี้ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ค่ะ เราจะล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วเราจะเอามาผัดกับไก่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าซื้อตามตลาดถ้ามันเปรี้ยวเกินเราก็จะเอาต้มก่อนนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ แม่จะทำได้รสชาติที่ว่าคนบ้านๆทำนะคะ อร่อยค่ะหน่อไม้แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาหั่นเครื่องปรุงเลยนะคะ ตะไคร้เลยค่ะ
เห็นปี
ตะไคร้ข่า ใบมะกรูด กะเทียมค่ะ เราก็จะแกะหอมใส่อีกนะ ตามปริมาณที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ เสียง ถ้าเราตากแดดไว้ค่ะ พริกมันจะกรอบแล้วก็สามารถที่จะตำได้ง่ายค่ะ เราไม่ต้องใช้ครกหินแล้วค่ะ เราใช้ครกธรรมดานี่แหละตำ แล้วก็ตำไปเลยค่ะ ที่บ้านเราไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ จะสีสันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตั้งเตรียมกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะ ใส่พริกแกงแล้วก็จะผัดให้หอม กลิ่นความหอมของพริกแกงค่ะ พริกแกงหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็จะผัดให้หอมนะคะ แต่ฉุนมากเลยทีเดียวค่ะเนี่ย จามทั้งคนผัดคนถ่ายเลยค่ะ สงสัยเมนูนี้จะอร่อยสุดๆเลยนะคะ
ใส่คนอร์ลงไป
แล้วก็จะใส่คนอร์1ก้อนลงไปค่ะ ตามด้วยชูรสไทยชดา
ใส่เลยเนี่ย
นี่ค่ะ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ดอง แล้วผัดให้คนให้เข้ากันค่ะ พอได้ที่แล้วนะ แล้วเราก็จะใส่กะเพราลงไปนะคะ นี่ค่ะกะเพราบ้านๆแล้วมันจะหอมมากค่ะ หอมจนฉุนเลยแหละค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันเลยนะคะ มาจ้าทุกคน สีสันน่าทานไหมคะ รสชาติกลิ่นกะเพราที่หอม แล้วก็หน่อไม้ดองที่แม่ทำเองแบบฝีมือบ้านๆค่ะ เราไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนะคะ และขอขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะ ฝากขอกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการรับชม ทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า